ใครหาร้านเติมเกม Slamdunk นะครับเพจนี้เลยครับคิดช็อปถูกสะดวกปลอดภัยรวดเร็วมีถึง 2 แบบนะครับ แบบแรกคือแบบคูณ 2 ยังมีอยู่และแบบที่ 2 นะครับ แบบคูณ 2 หมดแล้ว สนใจเติม ดูที่ลิงก์ description ข้างล่างได้เลยครับ สวัสดีครับผมกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ GODChri5 นะครับ ก็วันนี้จะเป็นคลิปย้อนหลัง ของโปรลีคซีซั่น2 week ที่ 3 นะครับ ในวันนี้นะครับผม ทาง GOD นะครับก็จะเจอ Yone ในคู่ที่ 3 เป็นเวลา 2 ทุ่มนะครับ วันที่ 10 กรกฎาคม ถ้าใครอยากดูแบบว่าไลฟ์สดก็ไปที่ Twitch ของ Overtime นะครับ ก็จะเป็นการดูไลฟ์สด แต่ว่าอันนี้จะเป็นการ recap ย้อนหลังของการที่หลายๆคนอยากเห็นว่า เฮ้ยนักแข่งคุยกันยังไง draft ตัวเวลาต้องคุยกันยังไง แบบ communicate ยังไงในเกมจริงนะครับ ก็ วันนี้ทางทีมก็จะเจอ Yone นะครับผมก็ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าในเกมนะครับว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม
ลุยลุย
ลุยลุย เอ๊ะ
เรียวตะเนาะ
เดียวตัดพี่ มากิ
แบนมากิ
เอากูโลนปะหรือยังไง
กูร้อนกูร้อน
พี่เล่นใช่ไหม
ใช่พี่เล่นเลย
ได้
勝利を呼ぶ男と呼びなさい、私のことは。
เขาน่าจะโอดะปะ
น่าจะโอดะฮานา ฟูจิมะลิงวะ
ฟูจิมะลิง
ตบใน
ให้เรามีอันนี้พี่
โอดะอะไรอะ
เหลืออะไรอีกอะ
พี่บอยเหลืออะไรไหมครับ
คาเซ่เหรอ
ที่เหลือมิด เซนโดฮาเซโอดะ
พี่เอาโอดะผมเอาเซนโดพี่
ได้ได้ขอมาขอมา
สวย
โอเคไอ้เหี้ยเกือบไม่ทัน
โอ้
ได้อยู่ได้อยู่
พี่บอยเอาความเชื่อมั่นไปปะ
ไม่ได้เอาไปวะ ไม่ได้เซตไว้เลย
เอา ให้พี่เอาไปปะปอหรือให้พี่เอาลีล้วนเลย
อะไรนะพี่
ให้พี่เอาความเชื่อมั่นไปช่วยปะ
ไม่ต้องอะไรพี่
โอเค เอาลีตกในไปแล้วกัน ผมฝากพี่บอยข้างนอกนะครับ
พี่เดี๋ยวพี่บอยเล่นอันนั้นนะครับพี่เล่นฉีกแต่ผมเล่นคู่กับพี่คิดแล้ว
ได้
ได้
กด speed แค่ตอนผมบอกว่าเดี๋ยวส่งให้อะไรเงี้ยแล้วก็พี่ค่อยหมุนไว
โอเค โอเค
พี่ยืนรอบอลข้างนอกเหมือนเดิมนะวิ่งสวน มา
ด้วยสายจอยพัน
ไปตามฟูจิมาวะพี่ปะ
ผมตามครับ
โอเค
ใช่ กูต้องระวังไอ้โล้นดึง
หรือว่าพี่ตามหรือว่าพี่จะตาม
กูต้องระวังโล้นดึงหน้าด้วยนี่หว่า
เดี๋ยวดูแมทอัพก่อนก็ได้
match up มันน่าจะเป็นผมที่ได้ตก
โอเค
ลิง พี่คิดยืนข้างในอะพี่ซ้อนฟูจิมะแล้วก็ตบ
เออระวังกูต้องระวังมันดึงหน้า โอ้โหกูโดดช้าไปว่ะ
ตำแหน่งไม่ถูก
ไม่เป็นไรลูกแรกพี่ บอลเล่นซ้ายก็ได้ครับ
ナイスアシスト。
2 วินะ
อุ้ย
โอ้ย จ่ายผมไปอย่างเดียวพี่อย่าจ่ายข้าม
อืมอืม โอเค โดนหลอกกู
กันได้กันได้เอาลูกแรกมาก่อน
<coughs> ลูกแรกมาได้ก่อนบอลลูกนี้มีสแต็กปะ
ผมเลสองผมเลสอง
ส่งมากลับมา
ไม่ลง
เฮียดีบาไม่ได้นะ
เป็นไรพี่
นึกว่า
สวยครับ อุ้ย
อุ้ย
ผ้าออก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไอ้เหี้ยงงเลย
ผมชูดนะผมชูดนะพี่
ได้ได้สวย
สวย
เทียลูกเทียลูก
ทีละลูกไปทีละนิดทีละนิด
ใช่ทีละลูกกันทีละเพกันทีละเพไม่มีอะไรไม่เป็นไร อย่าหลอนพออย่าหลอนพอ คิด
俺こそスーパールーキーだ。
ลูกนี้ ไอ้เชี่ยมองไม่เห็นเลยว่ะโดนไฮโลนบัง
มองแต่ลิงมองพี่มองแต่ลิง
มุมบางไว้เมื่อกี้
ผมมองลิงก่อน
ผมเลสองนะผมเลสอง
ส่งกลับมา สวย
สวย
พี่บอยฉีกไปเลยครับตอนผมเข้าไปเลยพี่ฉีกไปเลย
ได้ได้
คุณจิมะยังไม่มีสแต็กอ่ะโอเค
ไฮโลนบังเอ้ย สวย
สวย
ไม่ลงไม่ลงพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
สวยคิด
reset ใหม่
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
สวย
สวย เฮ้ยไม่ลงโอ้โห
อุ้ย ไอ้เชี่ยเอ้ย ระวังไม่เป็นไรพี่
王者海南をなめんな。
ไม่โดน
俺が今年のナンバーワンルーキーだ。
ตามพี่บอยก็ได้
ซ้ำผมดีกว่าซ้ำผมดีกว่า ไม่ลงไม่ลง
สวยครับพี่บอย สวย
面白い。
ใจเย็นทีละเพทีละเพป้องกันกัน
เออได้อยู่มีเวลามีเวลามีเวลา
สวยพี่
พี่ระวังดังระวังดัง
สวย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 
โดน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ตามพี่บอยได้
พี่บอยพี่
สวย
ได้ได้ไม่ลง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 
พี่ได้พี่โอเคสวยพี่บอย
สวยครับ
เอาใหม่นะเซตใหม่
พี่บอยพี่บอย speed สวยพี่
สวย
ลง ลงลงลง
โอเค ลูกเดียวลูกเดียวได้อยู่
การลูกเดียวนะ
行くぞ。俺こそスーパールーキーだ。
โดดช้าไปนี่โดดช้าไป
เน้นหน่อยมีเน้นหน่อย ผมชูด
สวย
สวยสวย มีเวลาเยอะนาทีครึ่ง
สวยครับ
พี่เก็บไม่ทัน
恐ろしいやつ。
สวยคิด
พี่มี ulti เกมรับไอ้ยเกมลุกอะ
ผมเมียนติผมเมียนติ ผมเมียนติ
勝負はこうでなくちゃいかん。
เอออันติพี่ก็มาแล้วนะ
โอเค งั้นเน้นพี่บอยก่อน
ไม่เอาเกมรับเพลงนี้ก่อน
ใช่ใช่
ไม่ลงพี่ไม่ลงเฮ้ยลง
ไม่เป็นไร
โอ้น่าโดดว่ะโทษเลย
ให้เน้นพี่บอยเลยแหละมึงกาดไปพี่บอยก็ได้พี่บอยมี ulti สวย
โอเค
การเพลเดียวพี่การเพลเดียว
สวยคิด
มี
สวยปอ
ใจเย็นพี่เล่นใจเย็นก็ได้ไม่ต้องรีบ
สวยพี่
ลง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 
โอเค
มากันได้ลูกนี้ก็ได้เปรียบแล้ว
มี ulti เกมรับอยู่
ใช่ใช่การลูกเดียวกันลูกเดียว น่าจะตีลงนะผมว่า
โอ้ยโทษ
ไม่เป็นไรพี่
หวยเอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ย
ระวังปอ
ไม่ลงพี่
โอ้โห ulti ไม่ได้ด้วยเฮีย
โอ้
บอลมันเด้งแบบเยอะอะ
สวย
สวยปอ
ได้ปะ พี่ระวังนะพี่ สวยโอเค ช้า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 
ปอเหรอคิดว่าพี่ถ้าลงจะลงป่ะ
ナイスアシスト。
ผมเองผมเองผม
อืม ระวัง steal นะ
ลงลงลง
สวย
สวย
น่าจะ ulti โลน่ะ
มา
ผมจะตบให้ได้
โฟกัสไปโฟกัสไปตามตำแหน่งตามตำแหน่งกันได้กันได้
โอ๊ย
อุ้ย
ผมไม่ทันว่ะ
ไม่เป็นไร พี่คิดว่ามันจะให้ลิงเล่นเว้ยไม่ให้ช่วยซ้อนได้อยู่ได้อยู่
ไม่เป็นไรพี่
ได้อยู่เกมคือเกมรับมันเขาไม่มีเอ้ยเกมบุกเขาไม่มีอะไรเลยพี่เขามีแค่ลิงเขามีแค่ลิง
ห่วย
どうだ、また決めたぜ。
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
พี่คิดยืนบังให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมจะเลสอง
ได้ได้ได้ ส่งกลับไป สวยเฮ้ย
ไม่ลงว่ะ อะไร
โอเค
ได้อยู่ได้อยู่ใจเย็นใจเย็น
เนี่ย ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
ไม่ลงไม่ลง
อุ้ย
โอเค
ยิงจริงยิงจริงโอ้ยโดนสวยพี่
โทษโทษโทษ
俺が制す。
ไม่เป็นไรดีแล้วดีแล้วดีแล้วไปกันได้กันได้
พี่บอยเดี๋ยวฉีกนะพี่ผมจะการให้
ได้
อย่าหลอนอย่าหลอน
お前らをぶっ倒す。
ไม่โดน
俺の実力を見せてやる。
สปินพี่5 วินะ
ส่งรัวๆส่งรัวๆผมจะมีอันติ
4 วิ4 วิ ตอนนี้มีสปินละ
ระวังกูโจนจ้วงปอ กลัว
โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่โดนจ้วง
王者海南をなめんな。どうだ、
เออ
また決めたぜ。
โอเค GG
เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้
เกมแรกไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยลูกโลกมันไม่ลงว่ะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
อย่างเซ็ง
เราไม่ลงแบบหลายลูกมากเลย เอาใหม่เอาใหม่ ดีละดีละ
แบนมากิว่ะ
กูโรดไปดี เราเหลือ
ฟูจิมาเลือกที่หลังได้
ใช่มีอย่างงี้ลิง
เอาเลย
โอดะเราเล่นไปแล้วใช่ไหม
ใช่
อืม
ผมว่าเอากอและฟูจิมะมาได้พี่ แล้วก็กอและเลย
พี่ต้องหลุน3ไหมหรือ2
เอา ผมว่าเอาสองดีกว่า
ได้
แบบสองชัวร์
ไม่เล่นลิงว่ะ
เราเหลือลิงเล่นดีปะวะ
เอาที่มั่นใจพอ
เอาลิงเลยผมว่าโซนได้กว้างกว่า
เฮ้ย หอคอยว่ะ
คอยอ๋อแหละ
อย่างไว มา แซบ ตอนสกรีนทำไงก็ได้ไว้ให้ขัดมันให้ได้อะ
เออ
แบบติดสตันใครก็ได้เล่นเลยเดี๋ยวพี่หาจังหวะเล่นเอง สวย
ส่งปอก็ได้พี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ナイスパス。
เพลแรกเพลแรก
ナイスプレーだ。
สวยปอ
สวยปอเก็บได้เก็บได้เก็บได้
โอ้
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ลงไม่ลง
เฮ้ย
ลงว่ะ
อืม
สวย
สวยปอ ผมจะเก่งกับกูจะมาไม่ค่อยถนัดอ่ะ
หัดมันได้ก็พอเว้ยไม่ต้องคิดเลยไม่ต้องคิดเยอะ
ลองมันเฟด สวย
สวย
何やってんだ。
สวยปอ
reset reset
ナイスプレーだ。
สวย
ใจเย็นใจเย็นร้องร้องจ่ายเตะ
ครับ
พี่เล่นอีกฝั่งเลยพี่ผมเล่นสวยพี่
ลงแล้วพี่
ลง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 
สวย
สวย
เฮ้ย ปอสวย
สวย
何やってんだ。
สวย
เอ๊ะ
ได้อยู่ได้อยู่ ปอใกล้มี ulti อะ
ยังพี่อีก10กว่าเลย ผมได้
อุ้ย
อุ้ย
ไม่เป็นไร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 
สวยปอ
バカに
สวย
惜しいパス。
ได้ผมได้ เอากระบอกบอลหน่อย
อืม สวยปอ
สวย
どうだ、また決めたぜ。
ulti มายังปอของพี่มีละ
มีแล้วพี่มีแล้ว มีแล้วมีแล้ว
สวย
俺が海南のリバウンダーだ。
มาแป๊บระวังพี่
ระวังระวัง
ค่อยๆค่อยๆค่อย
惜しいパス。
นั่นนะพี่ โดนโดน
王者海南をなめんな。
โดนว่ะอุ้ย
สวย
どうだ、
ๆได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
また決めたぜ。全国ナンバーワンだ。
สวย ไม่เป็นไร
ไม่ลงไม่ลง ไม่เป็นไร สวยไม่ล้ม
อะไรพี่
เร็วว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ย สวยพี่บอยสวย อืม
โทษโทษโทษ
ผมได้
ได้พี่ได้เก็บได้
อุ้ยโอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นสวย
สวย เอาใหม่เอาใหม่ สวยพี่
สวยพี่ลงปะ
ลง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 
สวย
さあ来い。
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ลง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาเขาเลยเอาเขาเลย เดี๋ยวพี่ฉีกซ้ายๆหน่อยเดี๋ยวผมอยู่ขวา เอ้ยเอาใหม่เอาเซนเตอร์เขาโดดเดี๋ยวผมดัง
แป๊บนึงนะพี่
โอ้ยไม่เตะ
เฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกันได้กันได้กันได้
ช้าๆนิดนึง เออกันได้ชนะชนะ
ไม่ถึง
ไม่มีอะไรค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเล่นหมดเล่นหมด
ผมจะกิน3แต้มดีกว่าไหมเราสร้างสเปซให้ปอเล่น อืม
ออกขวาขวาหน่อยได้ปะ
มันส่งไกลเกิน
ใช่ใช่เอาขวาขวาเอาขวาขวานิดนึงขวาขวานิดนึง
มันจะโดนไอ้เนี่ยเดี๋ยว
ขวาทีขวาที
ได้ปะวะปอเดี๋ยว
ได้ได้ได้
ติดแล้วพี่
โหโดนผมวะ
ไม่เป็นไร เฮ้ยโทษว่ะปอปอ สวยโอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กันได้กันได้ กันเพนี้ก่อน
もう手加減はいらんぞ。
เชี่ยหนึ่งว่ะ
よし。
ไม่เป็นไรเราเล่นเพลงนี้ช้าๆอะไร พี่ต้องออกขวาไกลๆหน่อยพี่
ระวังสติลเด้อพี่
เดี๋ยวผมอยู่ซ้าย เฮ้ยระวังระวังระวัง เอาให้เซนเตอร์โดดอ่ะพี่ถ้าเซนเตอร์โดดผมได้
สวยเอ้ย
โอ้ยพลาดว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ชนะแล้วล่ะ
เหลือเยอะเราเหลือเยอะเราเหลือเยอะ
ไม่มีอะไรละ
สวย ขอแบบเท่ๆเดี๋ยว
ชนะละ
ได้ สวยพี่
โอเคเสียดายว่ะ
ไม่เป็นไรไอ้เหี้ยแต่เกมแรกมัน <tsk> นิดนึงว่ะ
พี่คิดตบยิงไม่โดนเว้ย
พี่พลาดด้วยแหละไอ้เหี้ย แบบข้างนอกโดนไปสองลูกเลย
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับทางGODเจอ Yoneก็ เสมอไป1-1นะครับก็เสียดายในเกมแรกนะครับคือด้วยความที่ว่าผมก็ พลาดการตบลิงช่วงแรกด้วยครับทำให้ เราพลาดเกมแรกไปอันนี้ผมต้องยอมรับผิดในตัวของผมเองเลยเพราะว่าผมเล่นได้ไม่ดีด้วยครับแล้วก็ตบลิงไม่ได้ทำให้สูญเสียความมั่นใจไปช่วงแรกเยอะเลยครับทำให้ทีมเราอาจจะอึดอัดช่วงแรกแล้วมันตีตื้นสุดท้ายก็ไม่ไหวครับก็เป็นความผิดพลาดของผมเองด้วยตัวหลักๆนะครับก็ถือว่าเราทำดีที่สุดแล้วนะครับก็อย่างน้อยก็ได้แต้มกลับมาเป็น1แต้มนะครับก็เดี๋ยวเราต้องมาดูพรุ่งนี้กันนะครับว่า ทางทีมก็สามารถเก็บ3แต้มได้หรือเปล่านะครับพรุ่งนี้จะเจอ WD นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะ ทำคลิปย้อนหลังให้ดูอีกที ทุกคนจะได้ดูว่าเอ้ย communicate เป็นยังไงอะไรกันอย่างนี้นะครับผมก็วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมเชียร์ทีม GOD ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง playlist ไว้ข้างบนสำหรับการแข่งขันโปรลีกซีซั่น2ทั้งหมดนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และแชร์ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม